สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปท่าดิบเพลงอยากเปลี่ยนนามสกุลนะครับมีทั้งหมดสี่แปดครับ แปดที่หนึ่งนะครับก้าวขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด อีกครั้งหนึ่งนะครับแปดที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สองครับแยกขวานะครับหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดเราจะกลับมาเต้นด้านขวามือนะครับอ่ะสองแปดติดกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดที่สองครับหนึ่ง สอง สามและสี่ห้า หก เจ็ดและแปดแปดที่สามนะครับย่ำอยู่กับที่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ forward ขวาครับห้าและหกกำลังหันครับ เจ็ด แปด โอเคสามแปดติดกันนะครับ ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สามและสี่ห้า หก เจ็ดและแปด สาม สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด แปดที่สี่ก้าวซ้ายไปนะครับเริ่มครับหนึ่ง สอง สามและสี่กับหลังหันนะครับห้า หก เจ็ดและแปด โอเคสี่แปดติดกันนะครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สาม สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่ สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดด้านนี้นะครับสี่แปดติดกันนะครับเริ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดที่สองครับหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดแปดที่สามครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกกำลังหันครับเจ็ด แปด สี่ สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดอ่ะด้านนี้นะครับสี่แปดติดกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สาม สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่ สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดฝั่งนี้สี่แปดครับเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สาม สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่ สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด ต่อไปคุณครูจะเต้นเร็วในจังหวะเร็วขึ้นนะครับสี่ด้านติดต่อกันนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สาม สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่ สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สาม สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่ สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สาม สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่ สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สาม สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สี่ สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สวัสดีครับ